อ่ะสวัสดีครับ ครั้งนี้มังงะWIKI จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับบ้านเกิดของ 'ลูฟี่' เอสหมัดอัคคี' และ 'ซาโบ้' ซึ่งทั้ง3คนพี่น้องร่วมสาบานนั้นอยู่บนเกาะเดียวกันในทะเลอีสต์บลูที่ชื่อว่าเกาะดาวหรือเกาะรุ่งอรุณ เพียงแต่ทั้งสามอยู่กันคนละที่บนเกาะนั้นครับ มาดูกันที่บ้านเกิดของซาโบกันก่อนนะครับ ซึ่งก็คืออาณาจักรกัว การปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ในตอนที่ 496 กับตอนที่ 585 สัญลักษณ์ของอาณาจักรกลัว คือดอกเดซี่ที่มีขนนก 3 อัน เมืองหลวงของอาณาจักรแห่งนี้ ตั้งอยู่ริมมหาสมุทร ล้อมรอบด้วยกำแพงสูง หลังกำแพงรายล้อมด้วยภูเขาคูรูโบ อันเป็นที่ซ่องสุมของโจรภูเขา เมื่อ 12 ปีก่อน เมืองกลัวแห่งนี้เองที่ลูฟี่ เอส และซาโบเคยมาวิ่งเล่นกัน และเมื่อตอนที่ 483 ถึง 583 เมื่อเจลแม็กหนึ่งในเผ่ามังกรฟ้า ผ่านมาถึงอาณาจักรกัว ก็ต้องการจะเผาท่าเรือสีเทาที่อยู่ระหว่างภูเขาคูรูโบและหมู่บ้านฟูซา โดยการจ้างกลุ่มโจรสลัดบูแจมให้มาอาละวาดและเผาท่าเรือแห่งนั้นทิ้ง หลังจากนั้นท่าเรือสีเทาก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะของอาณาจักรกลัว และเป็นที่หลบซ่อนตัวของผู้ที่ถูกขับไล่ออกมาจากเมือง รวมถึงพวกนอกกฎหมาย ซึ่งซาโบเองก็อาศัยอยู่ที่นั่นแบบหลบๆซ่อนๆ รายได้หลักของพวกเขามาจากการเก็บสิ่งที่หาได้ในกองขยะ แล้วเอาไปขายที่เกาะอาร์คบนทะเลแกนไลน์บ้านเกิดของชอปเปอร์ครับ ส่วนบ้านเกิดของเอส หลังจากที่โรเจอร์ขอร้องให้กราฟเป็นพ่อบุญธรรมให้เอสก่อนถูกประหารชีวิต กราฟก็ได้ฝากเอสให้หัวหน้าโจรภูเขานามว่าดาดันเป็นผู้ดูแล แล้วหลังจากนั้นกราฟก็ได้ฝากลูฟี่หลานชายแท้ๆให้ดาดันดูแลเพิ่มอีกคน ซึ่งที่อยู่ของทั้งสองก็อยู่บนภูเขาคูรูโบนั่นแหละครับ เรียกได้ว่าทั้งเอสและลูฟี่ถูกเลี้ยงดูโดยโจรภูเขาดาดันผู้เกี้ยวกาดมาตั้งแต่เล็กๆ และที่หมู่บ้านกังหันลมหรือหมู่บ้านฟูซาข้างล่าง นอกจากจะมีพวกโจรภูเขาชอบลงไปสร้างความวุ่นวายแล้ว ลูฟี่เองก็มักจะลงไปที่นั่นเช่นกันด้วยครับ เรามาแวะกันที่หมู่บ้านฟูซาจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันอีกหน่อยนะครับ ซึ่งหมู่บ้านกังหันลมมีลักษณะคล้ายกับชนบททั่วไป เป็นบ้านไม้อยู่บริเวณท่าเทียบเรือ และมีกังหันลม 2-3 แห่ง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองหลวงอาณาจักรกัว หมู่บ้านฟูซานั้นเงียบสงบ มีภูเขาคูรูโบอันเป็นรังโจรรายล้อม นายกเทศมนตรีวูสแรป มักจะต่อต้านความคิดของชาวบ้าน ที่นิยมชมชอบโจรสลัด ซึ่งสถานที่ที่ลูฟี่ชอบไปเล่นสนุกก็คือร้านเหล้าปาร์ตี้ และที่นั่นเอง ก็ทำให้ลูฟี่ได้พบกับแชงคูดผมแดงครับ ถัดออกไปบริเวณทะเลสาบที่ท่าเรือของหมู่บ้าน ก็มีอสุรกายเจ้าทะเล หรือซีคิงที่ชื่อว่าลอร์ดโคส แต่เป็นเจ้าสมุทรที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาซีคิงชนิดอื่น และเจ้าตัวนี้นี่เองที่เล่นงานแขนข้างซ้ายของแชงคูดผมแดงไปครับสำหรับเรื่องบ้านเกิดของลูฟี่ เอส และซาโบก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ